ครับวันนี้มาถึงแก่งกระเบานะฮะส่วนหนึ่งของแลนด์มาร์คของมุกดาหารนะคนมาขอพรขออะไรประสบความสำเร็จไหม
ประสบผลสำเร็จ และก็เขาก็มารำบวงสรวงทั้งองค์ปู่ทั้งองค์ย่าองค์นี้จะเป็นองค์ย่านะคะองค์ย่าทองคำสีปางตาลค่ะคือบารมีขององค์ปู่ศรีภุชงค์ค่ะ
องค์ย่า องค์ แดนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะแดนศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่พญานาคศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับแล้วนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คนะของแอ่งกระเบาด้าขามาอวยมาหาพ่อ1 2 3ด้าขา1 2 3เออสวยลูก
กดติดตาม น้ำดีโด้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาถึงแก่งกระเบานะฮะแก่งกระเบาแอนมุกดาหารนะครับอันนี้พาน้องดีด้านี่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีโดสวัสดีครับก่อนนี้ สวัสดีครับวันนี้จะพาเที่ยวแก่งกระเบานะฮะแก่งกระเบามุกดาหาร Welcome to แก่งกระเบาแก่งกระเบานี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของขึ้นชื่อของมุกดาหารเลยนะฮะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันแก่งนี้อยู่ที่อยู่ข้าง ริมน้ำโขงครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมามีสถานที่รถจอดกว้างขวางมากครับอันนี้การปรับภูมิทัศน์ดูความสวยงามหรือว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์คแห่งมุกดาหารนะครับมีการสร้างพญานาคด้วยแล้วก็เนี่ยความสวยงามแล้วก็ทำทิวทัศน์นี้นะฮะเพราะว่าเขตนี้มันเป็นถือว่าส่วนหนึ่งของแลนด์มาร์คของมุกดาหารนะเอาไปเร็วๆไปไทยนี่อวยมาหน่อยโดมาแม่อ่ะ
พ่อไปถ่ายไว้พ่อถ่ายไว้ให้รูปนึง
อันนี้ก็ถือว่าแลนด์มาร์คของเมืองมุกดาหารถือว่าเป็นจุดเที่ยวที่สวยงามนะ ที่แก่งกระเบา ก็ข้างๆนี้ก็มีที่พักนะฮะมีรีสอร์ทมีที่พักอันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คทำให้ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ด้านนู้นก็เป็นพญานาคนะครับเป็นพญานาคแล้วก็เป็นบ่อน้ำพญานาคของอีสานอีสานจะขาดไม่ได้คือพญานาคความเชื่อมโยงของแม่น้ำโขงก็คือพญานาคเพราะว่าตำนานของแม่น้ำโขงก็คือแหล่งกำเนิดของพญานาค อันนี้ก็ถือว่าเรามาเที่ยวคติความเชื่อของชาวอีสานเขาบอกว่าพญานาคเป็นจุดกำเนิดหรือว่าเป็นจุดที่เป็นตำนานของลำแม่น้ำโขงตำนานความเชื่อความศรัทธาและก็มีลาภบันดาลให้เกิดโชคลาภบันดาลให้เกิดโชคลาภได้ฮะจึงได้สร้างพญานาคในสถานที่ใดในอีสานนี้จะมีพญานาคเป็นตัวหลักนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำพุแหล่งน้ำพุพญานาคลงมาโปรดถือว่าถ้าเปิดไฟแล้วก็น้ำพุเปิดน้ำพุนี่ก็คิดว่าสวยงามมากครับอันนี้เป็นจุด จุดถ่ายรูปครับไปเป็นจุดถ่ายรูปนะครับจะถ่ายรูปพญานาคให้ลูกสาวครอบครัวอ้าวแอคท่าแอคท่า1 2 3 1 2 3 1 2 3สวยสวยครับก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามมากเลยเนี่ยมาขอพรอันนี้ครับเป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาในศูนย์บริการท่องเที่ยวได้ จัดสถานที่อันนี้ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรขอบารมี ให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาก็มีคนคอยดูแลคอยรักษานะครับว่า โอ้นี่เห็นไหมได้มาขอพร ขอพรนะขอพรนี่ขอสัมภาษณ์สักหน่อยนะครับอันนี้สร้างมานานหรือยังครับ
7-8 ปีแล้วค่ะแต่ยัง
7-8 ปีแล้วอ๋อทำพิธีประกอบพิธี
ก็บวงสรวงไปแล้ว
เรียบร้อย บวงสรวงไปแล้วทุกปีนี้ก็จะมีการบวงสรวงนะฮะ
ค่ะ ทุกปีค่ะ
อ๋อถ้าคนมาขอพรขออะไรประสบความสำเร็จไหม
ประสบผลสำเร็จพ่องวดที่แล้วก็มาบวงสรวงเมื่อวันซืนนี้ค่ะนี่เมื่อวันเสาร์นี่บวงสรวงแล้วที่เขาประสบผลสำเร็จ
อ๋อ อ๋อ
และก็เขาก็มารำบวงสรวงทั้งองค์ปู่ทั้งองค์ย่าองค์นี้จะเป็นองค์ย่านะคะองค์ย่าทองคำสีปางตาลค่ะผู้บารมีขององค์ปู่ศรีผู้ชงค่ะ
องค์ย่า องค์ อนุสีผู้ชงอันนี้สีปางตาล
แม่ทองคำ
แม่ทองคำเนาะ
แม่ย่าทองคำสีปางตาลค่ะผู้บารมีขององค์ปู่ศรีผู้ชง
อ๋อแม่ย่าทองคำเนาะสีปางตาลอันนี้อ๋อไม่ได้เขียนไว้
ค่ะ
แม่ย่าทองคำสีปางตาล
ตอนนี้กำลังเพราะว่า ทางปู่จะเริ่มก่อนค่ะทางนี้ก็เพิ่งเริ่มมาได้5 เดือนค่ะ
อ๋อปู่นี้อยู่ด้านนู้นใช่ไหม
อยู่ข้างล่างค่ะถ้าลงลอดอุโมงค์ลงไปตรงนี้
อ๋อ ก็จะเห็น
ท่านจะอยู่ทางซ้ายมือแล้วเราก็เริ่มเดินจากโคนหางขององค์ปู่นะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ขอพรขออะไรได้ประสบความสำเร็จอ๋อสาธุสาธุสาธุครับ
ขอ ได้ค่ะ ก็แล้วแต่แรงศรัทธาของเรานั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ว่าเราศรัทธากับท่านขนาดไหน
ครับอันนี้คติความเชื่อของทางอีสานเนาะ
เรามีความเชื่อขนาด ค่ะ ก็มันเป็นส่วนบุคคล
ของส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ จูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้คนมาเที่ยวแล้วก็มาความศรัทธาถ้ามาบนบานศาลกล่าวประสบความสำเร็จเขาก็มาแก้บน
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ที่ดูมานะคะที่มาอยู่ตรงนี้ก็5
ครับ
เดือนแล้วคนไหนที่มีแรงศรัทธาที่แม่ย่าจะให้ก็ได้ทุกคน
อืม ครับครับขอบคุณมากครับ
รางวัลที่1ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วรางวัลที่5ก็ได้แล้วตรงนี้รางวัลที่ 3
โอ้
เขาถ่ายวิดีโอ
ก็ได้แล้วนะ
ครับครับ
YouTube อยู่
คะ
ครับ
และเลขท้าย3ตัวนี้จะถูกประจำ 2 ตัว
โอ้
ตัว
ครับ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 
ทุกงวด
อ๋อครับครับครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ ผู้มาคอยดูแลในสถานที่นะฮะแม่ย่า ทองคำแล้ว จะพาลงไปดูพ่อปู่นะครับ แล้วก็ไปดูแลนด์มาร์คในอันนี้ถ้าใครมาก็มาบูชาได้นะครับ ถ้าประสบความสำเร็จก็จะได้มาแก้บนมาเที่ยวอีกครั้งนะครับอันนี้ก็มาจุดแลนด์มาร์คนะฮะจุดแลนด์มาร์คในการทำ ซุ้มอุโมงค์อันนั้นก็เป็น 12 ราศีนะฮะนี่ก็เป็นซุ้มอุโมงค์นะครับ ก็ถือว่าการจัดสถานที่เป็นการดึงดูดเชิญชวนเพื่อจะให้คนมาท่องเที่ยว อันนี้ก็กำลังจัดโคมนะครับโคมอาจจะมีงาน โอ้จะจัดมีงานอะไรครับเนี่ย
ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป
โอ้นะให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเนาะโอ้ช่วงนี้กำลังนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเนาะ โอ้ พ่อปู่นะครับ อันนี้มาไหว้พ่อปู่เป็นจุดการขอพรของพ่อปู่พญาศรีภุชงค์นะครับ มุกดาหาร ปกติเขามาไหว้นี้เขา ทำยังไงมั่งฮะ ปกติเขามาไหว้นี้เขาจะทำประกอบพิธี อ๋ออันนี้เป็นของพ่อปู่ภุชงค์อ๋อคนที่มาไหว้นี่ประสบความสำเร็จอะไรมั่ง
โชคลาภการงาน
อ๋อโชคลาภการงาน เหรออ๋อมีคนมาแก้บนอะไรเยอะไหม
มีมา
มาเรื่อยๆนะฮะอ๋อ
อันนี้เหมือนกันไหม เหรอ อันนั้นก็เหมือนกันเหรอ
อ๋อ
ผู้ชม
เอามาเอาเลยจ้ะได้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  อ๋อมีคนมาแก้บนอยู่เรื่อยเนาะ ประสบความสำเร็จด้วย อ๋อ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาเลย เอาชุดละ100อ๋อ ไหว้ที่นี่ไม่ได้เอากลับคืน <laughs> เอาไปบ้าน โอ้ นี่อันนี้นะฮะเป็นชุดไหว้ใช่ไหมครับ อ๋อชุดไหว้ชุด
ค่ะเป็นมะคุเทศน้อยนะคะเดี๋ยวหนูจะแนะนำวิธีไหว้
อ๋อ เอามะคุเทศน้อยเอามานี่มะคุเทศน้อยอ๋อ ไป นะฮะทีนี้ก็กำลังจะไปไหว้ขอพรพ่อปู่ ศรีภุชงค์นะครับ ศรีภุชงค์มุกดาหาร
แล้วกล่าวคำบูชาค่ะกล่าวคำบูชาเสร็จแล้วก็บอกชื่อครอบครัวและนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ตำบลนะคะพูดตามป้ายสีดำเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ เป็นมะคุเทศน้อย อ๋ออันนี้ถ้าชื่อเต็มของท่านว่าอะไรนาคตรงนี้
ก็ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช
พญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราชอ๋อมี ถ้าขอพรขออะไรนี่ประสบความสำเร็จด้านไหนมั่ง
ก็ส่วนมากก็จะถูกหวยลอตเตอรี่ค่ะ
เหรอ มีคนถูกเยอะไหม
ก็เยอะ
เหรอแล้วก็จะมีแนะนำอะไรไหมในนี้บริเวณนี้
ก็แนะนำแค่พาไหว้ตรงนี้
แนะนำแค่พาไหว้ตรงนี้ อ๋อถ้าไปบูชานี้ก็มาแนะนำตรงนี้
ค่ะ
ไม่ได้แนะนำทั่วไป อ๋อ แล้วก็มีคนแต่ละวันนี้มากราบไหว้บูชาเยอะ
ก็ ถ้าส่วนมากจะเยอะก็อย่างเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนาาะวันธรรมดาก็ทำปกติไม่ค่อยมีเยอะ อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ที่เรียนอยู่ที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนสมเด็จ
โรงเรียนสมเด็จเนาะ สม ไกลไหมเนี่ยจากนี้
ก็ ทหารผ่านศึก
ทหารผ่านศึก อ๋อมีคน จะ อ๋อถือว่าอันนี้มีพุทธมัคคุเทศก์น้อยนะฮะแนะนำในการไหว้ เนี่ยด้านนู้นก็ ไม่อ๋อแนะนำมาตรงนี้ อ๋อจะ ขอบใจมากอันนี้ก็ถือว่ามัคคุเทศก์น้อย ใส่รองเท้าไปด้วยเอาเวียนเวียนเวียนมาอันนี้มัคคุเทศก์น้อยนะฮะพาเวียนอันนี้ก็จะเป็นจุดเวียนนี่นะฮะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดวงไปก็ไม่มาก็อธิษฐาน อันนี้เป็นจุดอธิษฐานอันหนึ่งนะครับนี่ก็ เป็นอธิษฐานอธิษฐานนี่ก็ถือว่าเป็นการอธิษฐานลงแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าแม่น้ำโขงนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ พญานาคที่เป็นจุดเด่นเพราะมุกดาหารนี้มัน จะพาไปดูจุดที่ก็ว่าพญานาคขึ้นอยู่ที่สะพานนะฮะตอนนี้ก็เป็นภุชงค์พญานาคก็ อธิษฐานจิต ก็เป็นจุดๆแล้วก็พระพุทธเทศน้อยก็มีการบอกกล่าวแนะนำในการไหว้ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ อันนี้ก็เดินตามลูกศรมาเลยฮะตามลูกศร เดินตามลูกศร อันนี้ก็ไปเดินตาม อันนี้ก็แต่ละจุดนะฮะก็เดินไปเดินไป อันนี้ก็เป็นการบอก เป็นการอธิษฐานเป็นการบูชานะครับ ร่ำรวยร่ำรวยอันนี้ก็จะเป็นคติความเชื่ออย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นทางเทศบาลนะฮะส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลมะขาม ก็ได้มาจัดธงนะครับจัดประดับตกแต่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวช่วงนี้กำลังเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวคนนักท่องเที่ยวก็มาเยอะก็จะมาถ่ายทำให้สีสวยสดใสนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นจุดบูชา ก็มายืนจุดที่สองนะฮะพอจุดที่สองก็เดินเวียนไปตามลูกศรอันนี้ก็จะถ้าใครทำตาม ลูกศรตามคำแนะนำอันนี้ก็ถือว่าเอาแม่กุเทศน้อยพาทำตามนี่ก็ใครก็มาขอ พรขอบารมีขอให้ประสบความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้จุดสุดท้าย จุดที่สามนะฮะงานบูชาพระศรีโพชฌงค์นาคราช ก็ ถือว่าแม่จ๋าพากันมา อธิษฐานในจุดที่สามนะครับ ภุชงค์นาคราชนี้ก็เป็น คติความเชื่อ ของคนอีสานนะฮะว่าเป็น ผู้รักษาลำน้ำโขงแห่งนี้ เชื่อมโยง กัน อันนี้หางอยู่ด้านนู้นนะครับลำตัวอยู่ด้านนี้ ลำตัวอยู่ด้านนี้แล้วก็มาเนี่ยในโค้งตีโค้งอันนี้ก็ส่วนหัวนะครับอันนี้ก็เป็นภุชงค์นาคราชนะครับ อธิษฐานก็ขอพรขอบารมีการอธิษฐานขอพร จุดธูปขอพร ด้านหน้านะครับ สวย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  อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะเป็นการอธิษฐาน ขอพร เป็นการขอพร พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับก็มีผู้ มัคคุเทศก์น้อยเป็นผู้ที่คอยแนะนำอันนู้นก็เป็นจุด ขึ้นชมวิวนะครับจุดชมวิว ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของมุกดาหารที่ใครเข้ามาก็จะไปถ่ายรูปในจุดชมวิว และแก่งคำว่าแก่งก็คือโขดหินนะ หินที่เป็น โขดหินที่เป็น อยู่ในเกาะเหมือนกับ มันยื่นออกไปใน ทางแม่น้ำโขงนะฮะถ้าน้ำหลากช่วงหน้าฝนนี่น้ำนี่จะเต็มอาณาบริเวณนี้ท่วมหมดนะฮะแต่ถ้าว่าช่วงน้ำลงก็สามารถที่จะเห็นโขดหินได้เป็นแก่งการท่องเที่ยวนี่ก็จะมาช่วงนี้แหละ มาช่วงน้ำลดแล้วคือ ในช่วงเทศกาลหรือว่าบางคนก็มาช่วงเทศกาลเดือน 3นี่ก็ความสวยงามของธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้ก็คนก็มาช่วงนี้ก็คนก็มาเที่ยว กันเยอะนะครับ วันนี้ก็วันธรรมดาก็ถือว่า นักเรียนก็มา ช่วงปิดเทอมฮะนักเรียนก็มา เป็นมัคคุเทศก์น้อยมาคอยแนะนำให้ไหว้ที่ก่อนน้อง เอาไปไว้กินขนมถือว่าเขามาหารายได้พิเศษครับแต่ก่อนช่วงปิดเทอมก็ดีแล้วดีแล้วจะอันนี้ก็ไปพาไปเที่ยวบนนี้ก่อนไป จุดแลนด์มาร์กเนี่ย ลงได้เนี่ยลงตรงนี้ก็ได้ลงตรงนู้นก็ได้มาตรงนี้มาไหน เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะฮะ ช่วงนี้คน มันจะเป็นจุดที่ขึ้นไปบนนั้นนะมาไป
วันนี้หมอจนใจ
นี่คือต้องชิงเฉียงอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะหามุมให้นี่ไปยืน ตรงนี้เลยเฉียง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 สวยด้วย เอาสวย หนึ่งสองสาม สวยสวยอันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ จุดแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวของคนมาเที่ยวเดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปถ่ายรูปฮะมาตรงนี้ก่อนพาไปดูแก่งก่อนครับเดี๋ยวขึ้นมา ข้างบนแบบถ่ายรูปแล้วก็ มีการเดินเข้าไปด้านในได้อันนี้ระเบียงบุญครับมองเห็นฝั่งลาวด้วยไทย and ลาวไปยืนตรงนั้นเลยลูกไปดูดิไปดูดิไปนั่งไปนั่งไปนั่งนู้นไป อันนี้ฮะระเบียงบุญระเบียงบุญ and กระเบานั่งอวยหน้ามานี้นั่งอวยหน้ามานี้ลูกได้ สวยสวยไปดิไปนั่งพูดลูกสาว อวยหน้าด้าขาสวยสวยเอามานั่งตรงนี้เลยลูกมานั่งตรงนี้ข้างๆแม่ก็ได้ลูกเดี๋ยวนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับจุดหนึ่งของแอ่งกระเบาด้าขามาอวยมาหาพ่อโดขา โอเค สวยสวยอันนี้ก็เป็นระเบียงบุญนะฮะแก่งกระเบาอันนี้ เป็นจุดหนึ่งที่มองเห็นประเทศลาวเลยนะครับอันนี้ไปดูแก่งความสวยงามของแล้วก็จะมองไปด้านนี้ก็ ไปยืนตรงนั้นมองเห็นแลนด์มาร์กด้วยตรงนี้แหละเอา ไปหาแม่ไปหาแม่จับมือแม่เอาสวยหนึ่งสองสามนี่สวยมากเลยสวยมากเลยแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นระเบียงบุญนะครับระเบียงคือการยื่นออกมาของโครงสร้างทำให้คนมองเห็นถ้าไม่มีบุญก็คงจะไม่ได้เดินเข้ามาเนี่ยในพาไปลงไปดูข้างล่างปะนี่พาไปดูแก่งโขด ไป กำลังจะเดินไปข้างล่างนะข้างล่างนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับตอนนี้ก็จะพาลงไปดูแก่งโขดหินนะฮะแม่น้ำไปเดี๋ยวจะไปดูแก่งนะครับตอนนี้จะพาน้องดีโดน้องดีด้าไป ครับเนี่ยกำลังจะเดินทางไปนะครับนี่นะครับเนี่ยโขดหินสวยงามมากเลยเดี๋ยวแม่กำลังไปนะครับ โขดหินนะครับกำลังในลักษณะโขดหินก็เป็นธรรมชาตินะฮะเป็นธรรมชาติเป็นแอ่งเป็นโขดหิน โขดหินอันนี้เขาเรียกว่าเป็น น้ำมันเซาะนะฮะน้ำเซาะน้ำหมุนก็จะเป็นแอ่งก็เลยเป็นแอ่งเรียกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเกาะยื่นออกไปกลางแม่น้ำโขงนะฮะเป็น โขดหินแล้วก็เรียกว่าเป็นแก่งอันนี้ก็เรียกว่าแก่งกระเบาตรงนี้ก็ น้ำลดนะฮะก็จะเห็นแก่งงามมากมาทางนี้ ตอนนี้จะพา เดินนำหน้าไปเลยเนี่ยเดินไปถึงเลยไป ไป กำลังเดินไปแล้วนะครับ เอาแม่จะข้ามไปตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปตรงนี้ ข้ามไปนู้นไปลงตรงนู้น อ้อมเลาะไป เนี่ยนะครับเนี่ยมาดูน้ำเลยหรอมาดูน้ำเนี่ยน้ำใสมากฮะน้ำใสมากเลย ช่วงนี้น้ำใสมากเลยริมน้ำโขงมันก็จะเป็นเซาะ ด้านนู้นก็จะเป็น เรือหาปลานะฮะเรือหาปลา เรือหาปลานี้เขาก็จะข้ามมาตัด ลายขวางข้ามแม่น้ำไป ที่นู่นเลยนะครับข้ามไปข้ามไปข้ามมาหากัน เรียกว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องฝั่งไทยลาวนี่ก็จะข้ามไปหากันได้ครับโอ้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  เอา กระโดดมันต้องกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยกระโดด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 ดิกระโดดกระโดด โอ้
โอ้ย
พอเหยียบปั๊บเนี่ยกระโดดยันขาหนึ่งไปอ่ะได้ ครับอันนี้ก็อันนี้อย่าถ้าเหยียบในกลาง ยันขาหนึ่งแม่ไปไหมแม่เดินไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยแม่เดิน
โอ้ยหูใจหนูกล้ามากเลย แต่เธอไป
<laughs>
แต่ก็ใจหนูกล้า
เอาดีด้าไปด้วยเดี๋ยว
เอากลัวเขาไปปล่อย
1 1 1 2 3 1 2 3 1อ้าวสวยมากเลยนี่น้ำช่วงนี้มันจะแรงนะฮะถ้าช่วงน้ำลดกว่านี้แล้วก็จะมีเขาจะให้เล่นน้ำแถบนี้เล่นน้ำได้เดี๋ยวว่าไปจุดสูงๆฮะจะไปจุดสูงๆอันนี้จุดน้ำโอ้สวยนะเนี่ย เห็น
สวยดิ
จุดสวยนะฮะจุดรีวิวสวยมากเลย แม่จ๋าไม่ไปถ่าย <laughs> โอ้เนี่ย
ปล่อยอ่ะ
นี่ครับมาจุดสูงสุดนะฮะ ไปตรงนั้นไป รีวิวอีกด้านหนึ่งของนี่ก็เป็นประเทศลาวนะครับ
ยืนได้เลย
เป็นประเทศลาวสองฝั่งนี้ก็เชื่อมโยงเข้าหาปลาเรือหาปลานู่นครับนู่นเห็นไหมเรือหาปลาเขาหาปลากลางแม่น้ำเลยน้ำแรงๆเนี่ยนู่นน่ะโอ้เนี่ยฮะเขาหาปลากลางแม่น้ำโขงเลยฮะถือว่าความชำนาญเฉพาะตัวนะครับลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับความชำนาญเฉพาะตัวที่เขาหาริมน้ำโขงนะครับเอาไปยืนตรงนั้นยืนโขดหินยืนไปตรงนู้น เดี๋ยวรอพ่อก่อน1 2 3เอา1 2 3ใส่หมวกบ้างดิ1 2 3 1 2 3เอาไป ด้าไป
อ่ะได้ก็ได้จ้า
1 2 3ด้าขา1 2 3สวยลูกสวยสวยสวยอ่ะได้ละสวยมากเลยอ่ะโดตรงนี้เลยลูกงั้นแหละไปถ่ายรูปกับแม่ไปถ่ายรูปกับแม่นะคะเลยขึ้นให้เห็นหัวล้านนั่นแหละเอาโดขา1 2 3ขาเอาถ่ายอีกท่าโอ้สวยเลยสวย อันนี้โขดหินนะฮะถ้าช่วงน้ำหลาก หน้าฝนเนี่ย น้ำนี้จะเต็มแล้วก็มีการเซาะการกลัดกร่อนไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแก่งโขดหินอย่างเงี้ยฮะก็เป็นเรียกว่าแก่งกระเบาอันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมีเด็กเด็กก็มาเที่ยวมาก็ถือว่าแก่งนี้ก็สวยงามฮะแก่งกระเบาจะดูเขาล่องเรือหาปลานะครับกลางแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวนะฮะน้ำที่ไหลเชี่ยวมากตอนนี้นะฮะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเนี่ยมันเป็นแม่น้ำช่วงนี้มันจะกว้างมาก น้ำโขงนะครับน้ำโขงเนี่ย เพราะว่าตอนนี้อันนี้เขาเรียกว่ามาแก่งกระเบานะครับ ไปหามา ลูกไป แล้วก็มีที่รับประทานอาหารชมวิว ก็มีพ่อปู่ศรีภุชงค์พญานาคเขาปรับทิวทัศน์หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามนะครับ เข้ามาดูแลปรับภูมิทัศน์ทิวทัศน์ แต่ละปีก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงของโขดหินแล้วก็เป็นแก่งนะฮะเพราะว่าแล้วแต่ปีที่น้ำมากน้ำน้อยน้ำหลากก็ปีนี้ก็ถือว่า เนี่ย อันนี้ก็กำลังจะเดินเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูอาหาร อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะฮะขึ้นมาอยู่บนข้างแก่งกระเบา เดินขึ้นมานี้ฮะขึ้นจากนู้นก็เดินขึ้นมา มีทางลงทางขึ้นแล้วก็ธรรมชาติสร้างสรรค์นี่มันจะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอันนี้เป็นศิลปะที่คนสร้างสรรค์ขึ้นมาเองครับเกิดจากไอเดียความเชื่อความศรัทธาคติความเชื่อของคนอีสานแล้วก็บวกกับไอเดียของนักบริหารจัดการหน่วยงานและก็องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าส่วนงานต่างๆที่เข้ามาดูแลควบคุม ก็มาจัดภูมิทัศน์ทิวทัศน์ให้เหมาะสมแก่การมาท่องเที่ยวและก็อันนี้ก็เป็นส่วนเป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาดูลำน้ำโขงลงไปข้างล่างแล้วก็เป็นทิวทัศน์ถือว่าสวยงามอันนี้ก็พ่อปู่ศรีภุชงค์ผู้คนก็มากราบไหว้ขอพรขอบารมีอยากถูกหวยรวยเบอร์ก็มาขอเพื่อเป็นสิริมงคลหรือว่ามาบนบานศาลกล่าวคนถูกหวยรวยเบอร์ก็มาแก้บนกันก็เยอะแยะมีมากมายอันนี้ตามคติความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับก็จะพาไป รับประทานอาหารนะครับการท่องเที่ยวก็มีจุดร้านอาหารนะครับร้านอาหารที่ร้านอาหารนะครับถอดเท้าด้วยลูก จุด ร้านอาหารนะครับ สวยเลยสวยสวยเลยก็สวยเลย เอามานั่งตรงนี้มา เป็นจุดรับประทานอาหารแล้วก็ทางริมน้ำโขงนะครับ มันจะมีริมน้ำโขงมองดูทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามมากเลยโอกาสมีเวลาก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ที่แก่งกระเบานะครับ จะสั่งอาหารมากินนะครับสามคนแม่ลูกกำลังหิวเลยลงไปบนลงแก่งกระเบาโอ้โหเมื่อยนะลูกโอ้โหเมื่อยมาก เหนื่อยมากเลย อันนี้อุว่าแถวนี้เรียกอุเรียกกระเชะ อันเล็กก็ได้สไปขวด ใหญ่ก็ได้เอามากิน อุนะครับอุ ดีด้าแม่จ๋ามาเที่ยวแก่งกระเบานะครับมารอทานอาหารอยู่ ทางทิศเหนือของแก่งกระเบามีซุ้มสวยงามมากเลยชมวิวทิวทัศน์แล้วก็สองนำแม่น้ำฝั่งโขงไทยลาวถือว่าเป็นบรรยากาศโรแมนติกบรรยากาศโรแมนติกมากๆเวยหน้ามาสิโอ้จีแอ อาเจีย อ๋ออาจีเจียก็มาเที่ยวลำน้ำโขง เดี๋ยวจะไปรีเสิร์ชเนี่ยฮะ ฝั่งลาวนะครับฝั่งลาว อันนี้ฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวด้านนี้ฝั่งไทยซูมไม่เห็น ฝั่งลาวทิวทัศน์ อ๋อฝั่งลาวโอ้นี่เขาหาปลาด้วยโอ้น้ำแรงขนาดนี้ก็หาปลาครับเนี่ยฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วมาฝั่งไทยอ่ะฝั่งนี้นะครับเนี่ยฝั่งลาวไทยครับ ครับนี่ก็ถือว่าวันนี้มารับประทานอาหารแล้วก็จะเดินชม ดาบริเวณนะครับแล้วก็จะได้แสบใช่ชาวไทยแสบ ขึ้นอันนี้ไหมลูกพาไปขึ้นอันนี้เป็น ชาวไทยกระเลิงนะครับกระเลิงอ๋อเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าของอยู่มุกดาหารไทยกระโซ่ไทยกระโซ่ครับไทยกระโซ่ ของสัญลักษณ์ของคนมุกดาหาร ชาวไทยข่าครับชาวไทยข่าเนี่ยชาวไทยข่า ของมุกดาหารนี้มี ชาวไทยยอครับอันนี้ไทยยอมุกดาหารนี้มี8เผ่านะครับ แต่ละเผ่ามันจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 8เผ่านี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของไทยยอไทยกระเลิงไทยแสกไทยโซ่ไทยข่าแล้วก็ภูไทยนะครับก็ถือว่าเป็นอันนี้เป็นสัญลักษณ์ไปดูในชมวิวทิวทัศน์นะครับบน ไปดูโอ้พญานาครักษาอยู่ข้างล่างด้วยจะพานี้น้องดีโดน้องดีด้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่พักค่ะขึ้นไปข้างบนไปอันนี้ก็จะไปชมวิวข้างบนนะครับเนี่ยนี่ก็ถือว่าแก่งกระเบามีการพัฒนาไปมากฮะ อันนี้วิวทิวทัศน์จัดเรียกแม่จ๋าดิค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายดิ นี่นะฮะวิวทิวทัศน์ของพ่อปู่พญานาคนะครับพ่อปู่พญานาคหรือพ่อปู่ ศรีภุชงค์นะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ต้นไม้อยู่ข้างล่างนะฮะมองเห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้สวยงามมากถ้าใครอยากมาดูมาชมนะครับอันนี้ก็นี่สองลำแม่น้ำโขงมองข้างล่างไปเห็นความสวยงามของพ่อปู่พญานาคศรีภุชงค์นะครับพ่อปู่พญานาคศรีภุชงค์ถ้าใครจะมาชมได้นะครับอันนี้ก็จะได้พาลงแล้วฮะไป นี่ลงตรงนี้แหละลงมาแล้ว ไป ภาพสวยๆ ภาพสวยๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ วันนี้อากาศดีมากเลย โอ้นี่อันนี้พ่อปู่เนี่ยศรีภุชงค์ มุกดานาคราชป่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการอธิษฐานนะฮะอธิษฐานขอพร พ่อปู่ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ แดนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะแดนศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่พญานาคศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ ครับนี่วิวทิวทัศน์นี่ดูดิสวยมากเลย ได้แล้วได้แล้วสวยมากเลยสวยมาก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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
กับดีโดกับด้าด้วยครับ
สวัสดีครับ
ก็ฮอแม่ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ